บ่อน้ำแห่งนี้ข้าพบเจอก่อนเจ้ามันต้องเป็นของข้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่เชอมีกลับจากโรงเรียนมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เชอมีจ๋าทักทายเพื่อนๆหน่อยลูก
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวนิทานเรื่อง
เรื่องอะไรเอ่ย <laughs> โอ้ดูพี่เชอมีสิคะโอ้โหเปิดคลิปแทนแม่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เชอมีจ๋าถ้างั้นเรามีนิทานมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมใช่ไหมคะรีบไปฟังนิทานกันดีกว่าโอเคไหมคะ ไปกันเลยค่ะ โอ้น้องมินดาก็มาเย่ นิทานเรื่องสิงโตกับเสือโคร่ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ซึ่งเป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย และวันนี้เองก็เป็นช่วงฤดูแล้ง ได้มีสิงโตตัวหนึ่งและเสือโคร่งกำลังทะเลาะกันอยู่ที่หน้าหนองน้ำแห่งหนึ่ง เหตุที่ทั้งคู่นั้นต่างทะเลาะกันก็เพราะทั้งสิงโตและเสือโคร่งต้องการน้ำอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ในหนองน้ำนั้น เน่เจ้าเสือโคร่งบ่อน้ำแห่งนี้ข้าพบเจอก่อนเจ้ามันต้องเป็นของข้า สิงโตเจ้าป่าได้เอ่ยขึ้นอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของหนองน้ำแห่งนี้และเมื่อเสือโคร่งได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่า แน่ท่านสิงโตเจ้าป่าความจริงแล้วนะข้าต่างหากนะที่พบหนองน้ำนี้ก่อนท่านนะดังนั้นน้ำทั้งหมดในบ่อนี้ต้องเป็นของข้า <laughs> และเมื่อทั้งสิงโตและเสือโคร่งต่างตกลงกันไม่ได้ก็ได้เริ่มการต่อสู้กันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันต้องเป็นของข้า มันต้องเป็นของข้าต่างหาก และแล้วการต่อสู้ก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะยุติลงภายใต้แสงแดดอันร้อนระอุทำให้ตอนนี้ทั้งสิงโตและเสือโคร่งต่างเริ่มหมดแรง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านสิงโตเจ้าป่าข้าน่ะเริ่มเหนื่อยแล้วขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหมท่าน เสือโคร่งได้เอ่ยขึ้นเมื่อสิงโตเจ้าป่าได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับด้วยความเหนื่อยไปว่า เฮ้ยข้าก็เช่นกันขอพักยกก่อนนะเจ้าเสือโคร่ง และในขณะนั้นเองก็ได้มีฝูงแร้งฝูงหนึ่งได้บินวนเวียนอยู่เหนือหนองน้ำแห่งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สิงโตเจ้าป่าจึงเอ่ยกับเสือโคร่งไปว่า โอ้โหฝูงแร้งไม่ได้การละ เน่เจ้าเสือโคร่ง ข้าว่าพวกเรานำมาแบ่งน้ำกันกินดีกว่าไหมข้าน่ะไม่อยากสู้กับเจ้าจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตายลงไปแล้วก็กลายเป็นอาหารของฝูงแร้งที่โหยหิวเหล่านั้นน่ะดูสินนดูเหนือหนองน้ำนั่นสิดูฝูงแร้งทั้งหลายมันคอยจ้องจะกินพวกเราอยู่นั้นน่ะเฮ้ย เมื่อเสือโคร่งได้ยินสิงโตเจ้าป่าพูดเช่นนั้น จึงได้มองไปบนเหนือหนองน้ำ โอ้ฝูงแร้ง ได้ได้ท่านสิงโตข้านะก็ไม่อยากจะกลายเป็นอาหารของพวกแร้งเหล่านั้นหรอกนะเอาเป็นว่าข้ากับท่านนะมาแบ่งน้ำกินกันเถิดจะได้หายเหนื่อยสักทีท่านนะก็น่าจะบอกข้าตั้งนานแล้วนะจะได้ไม่ต้องต่อสู้กันให้หมดแรงเจ็บตัวแบบนี้นะเฮ้ย สุดท้ายสิงโตและเสือโคร่งต่างก็ได้ยกเลิกการต่อสู้ลงและได้พากันแบ่งน้ำที่เหลืออันน้อยนิดในบ่อแห่งนั้นกินด้วยกันจนหายเหนื่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการประนีประนอมต่อกันเป็นหนทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องลูกแมวกับสุนัขจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่และวันนี้เองก็กำลังมีลูกแมวตัวหนึ่งยืนคุยกับสุนัขจิ้งจอกอยู่ใต้ต้นไม้ ซึ่งเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็ได้คุยโวกับลูกแมวด้วยความภาคภูมิใจว่า เน่เน่เจ้าลูกแมวในป่าแห่งนี้น่ะข้าน่ะไม่เคยเกรงกลัวใครเลยนะแม้แต่ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> เพราะข้าน่ะมีทักษะนับร้อยนับพันเลยนะที่จะเอาตัวรอดจากอันตรายได้นะเจ้ารู้ไหม <laughs> เมื่อลูกแมวผู้ไร้เดียงสาได้ยินเช่นนั้นจึงได้พูดกับสุนัขจิ้งจอกไปว่า โอ้โห ท่านสุนัขจิ้งจอกท่านนี่ช่างเก่งจริงๆเลยนะผิดกับข้าที่ทำได้เพียงแค่หนีขึ้นไปอยู่ที่สูงๆเมื่อมีอันตรายมาเยือนน่ะ เมื่อสุนัขจิ้งจอกได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งคุยโวถึงวิธีการต่างๆนานาในการเอาตัวรอด โดยที่ไม่รู้เลยว่าขณะนั้นเองได้มีเหล่าหมาล่าเนื้อที่แอบซุ่มอยู่พุ่มไม้และกำลังรอจังหวะจู่โจมอยู่ และไม่นานนักเมื่อได้จังหวะเหล่าหมาล่าเนื้อก็กระโดดออกมาจากพุ่มไม้เข้าจู่โจมทันที มามาเจ้าสุนัขจิ้งจอกและลูกแมวมาเป็นอาหารของพวกข้าซะดีๆฮ่าฮ่า สิ้นเสียงของเหล่าหมาล่าเนื้อลูกแมวก็ตกใจเป็นอย่างมากมันรีบวิ่งหนีไปบนยอดไม้อย่างรวดเร็วโอ้หมาล่าเนื้อข้าอยู่ไม่ได้แล้วหนีก่อนนะ และในพริบตาเดียวเท่านั้นเจ้าลูกแมวตัวน้อยก็ได้ขึ้นไปอยู่บนยอดไม้อย่างปลอดภัยในขณะที่สุนัขจิ้งจอกนั้นกำลังคิดหาวิธีเอาตัวรอดอยู่มากมายหลายวิธี อ๋อหมาล่าเนื้อทำอย่างไรดีค่ะจะหนีไปทางไหนดีนะโอ้เอาวิธีไหนดีล่ะโอ้ข้าแย่แล้วค่ะแย่แล้วเสียงของสุนัขจิ้งจอกเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจและกระวนกระวายเป็นอย่างมากเมื่อเหล่าหมาล่าเนื้อเห็นเป็นเช่นนั้นจึงได้พูดว่า โอ้เจ้าลูกแมวเจ้านี่มันช่างเร็วจริงๆเลยนะในที่สุดเจ้าก็รอดพ้นจากกรงเล็บของพวกข้าไปได้เฮ้ยมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกเหลือเจ้าตัวเดียวก็ไม่เป็นไรมาเป็นอาหารของพวกข้าซะดีๆไม่ต้องคิดหาวิธีนี้แล้ว <laughs> มาโอ้ยไม่นะไม่ข้าไม่อยากเป็นอาหารของพวกท่านโอ้ยได้โปรดได้โปรด และแล้วเจ้าสุนัขจิ้งจอกผู้อวดรู้ก็ต้องกลายเป็นอาหารของเหล่าหมาล่าเนื้อในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้จะมีความรู้มากมายแต่หากไม่รู้จักนำมาใช้ก็ไม่มีประโยชน์อันใด ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย และในขณะนี้เองได้มีเจ้าหมาป่าตัวหนึ่งซึ่งได้รับบาดเจ็บมาจากการไล่ล่าของนายพราน
โอ้ยเจ็บเหลือเกินเจ้านายพรานคนนี้นะมันแสบนักนะมาลอบเล่นงานข้าตอนที่ข้าน่ะไม่ทันตั้งตัวโอ้ย
เจ้าหมาป่าได้เอ่ยขึ้นด้วยความเจ็บปวดบาดแผลของมันยิ่งนัก มันจึงได้เดินโซซัดโซเซไปพักรักษาบาดแผลที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และเมื่อเจ้าหมาป่าได้รับบาดเจ็บมันก็ไม่สามารถออกไปหาอาหารได้เอง
โอ้ยเจ็บแผลก็เจ็บหิวก็หิวยังไม่มีอะไรตกถึงท้องข้าเลยนะวันนี้ ทำอย่างไรดีล่ะ
เจ้าหมาป่าได้เอ่ยขึ้นและในขณะนั้นเองได้มีลูกแกะตัวหนึ่งเดินผ่านมาเจ้าหมาป่าจึงได้คิดแผนการร้ายขึ้นทันทีมันจึงได้เอ่ยทักทายลูกแกะด้วยน้ำเสียงเศร้าๆไปว่า
สวัสดีจ้าเจ้าแกะน้อยนี่ดูข้าสิข้าน่ะได้รับบาดเจ็บจนเดินไม่ไหวแต่ข้านั้นกระหายน้ำเหลือเกินนะจ๊ะเจ้าน่ะช่วยเมตตาไปหาน้ำให้ข้าดื่มได้ไหมจ๊ะเจ้าแกะน้อย
เมื่อเจ้าลูกแกะได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่าสวัสดีจ้าท่านหมาป่าโถโถดูสิท่านเนี่ยน่าสงสารยิ่งนักเลยนะดูสิบาดแผลของท่านน่ะมันฉกรรจ์ยิ่งนักเอาเถิดเดี๋ยวข้าจะไปหาน้ำมาให้แล้วท่านต้องการอาหารด้วยไหม เมื่อหมาป่าได้ยินเช่นนั้นก็รู้แล้วว่าเจ้าลูกแกะนั้นหลงกลของตนเองมันจึงตอบด้วยน้ำเสียงที่เจ้าเล่ห์ว่า
ไม่ละจ้ะเจ้าแกะน้อยข้าน่ะไม่ต้องการอาหารข้าต้องการเพียงน้ำเท่านั้นจ้ะอาหารข้ามีอยู่แล้ว
เมื่อเจ้าลูกแกะน้อยได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะแล้วตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่รู้ทันหมาป่าว่า <laughs> ท่านหมาป่าข้าน่ะรู้ว่าท่านทำไมไม่ต้องการอาหารก็เพราะทันทีที่ข้านำน้ำมาให้ท่านท่านก็จะกินข้าเป็นอาหารอย่างไรล่ะ <laughs> เมื่อเจ้าลูกแกะพูดจบก็ค่อยๆเดินห่างออกจากเจ้าหมาป่าแล้วพูดว่า ข้าไปก่อนแล้วนะท่านหมาป่าบังเอิญว่าวันนี้น่ะไม่ใช่วันที่โชคร้ายของข้า และแล้วเจ้าลูกแกะน้อยก็ได้เดินจนลับสายตาของหมาป่าไป โดยที่เจ้าหมาป่ายังไม่ทันพูดอันใดตอบโต้ ได้แต่เพียงนึกเสียดายในใจว่า
แหมเจ้าลูกแกะน้อยช่างฉลาดรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของข้าซะจริงๆ โอ้ยเจ็บแผลก็เจ็บ หิวก็หิว ทำยังไงล่ะทีนี้ไม่มีเหยื่อแล้ว
สุดท้ายเจ้าหมาป่าก็ได้แต่ทนนอนบาดเจ็บและหิวโหยอยู่ที่ใต้ต้นไม้ โดยที่ไม่มีเหยื่อตนใดผ่านมาสักตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรับใช้คนชั่วจะนำภัยมาสู่ตนเอง นิทานจบเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่พี่ชมีของเรากำลังจะทำการบ้านนะคะถ้าอย่างนั้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ เก่งมาก สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เก่งมากค่ะน้องมินดา